และในวันพรุ่งนี้นะครับพนักงานสถานีโทรทัศน์ TITV จะไปยื่นคำขอเพื่อให้ศาลปกครองคุ้มครองฉุกเฉินเนื่องจากคำสั่งของกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งสั่งให้ยุติการออกอากาศหลังเที่ยงคืนของวันนี้เป็นคำสั่งที่แจ้งอย่างกระทันหันนะครับ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ศาลปกครองกลางเคยมีคำสั่งให้คุ้มครองชั่วคราวเพื่อให้การออกอากาศของสถานีโทรทัศน์คลื่นความถี่ในระบบ UHF เป็นไปอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดชะงักค่ะ
ตามที่ศาลปกครองกลางมีคำสั่งเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2550 ให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะหน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบคลื่นความถี่ระบบ UHF ซึ่งเป็นบริการสาธารณะดำเนินการเพื่อให้การออกอากาศเป็นไปอย่างต่อเนื่องนั้นแต่วันนี้เมื่อเวลา 19:30 น.กรมประชาสัมพันธ์กลับมีคำสั่งให้ยุติการออกอากาศในเวลาเที่ยงคืนของวันนี้ซึ่งเป็นคำสั่งที่ออกโดยไม่ได้แจ้งพนักงาน TITV รวมทั้งผู้ผลิตรายการทราบล่วงหน้าและหลังจากเวลาเที่ยงคืนไปแล้วให้เชื่อมสัญญาณจากสถานีโทรทัศน์ช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์ต่อไป
ซึ่งพนักงาน TITV เห็นว่าการเชื่อมสัญญาณจากช่อง 11 เป็นการปิดกั้นการรับรู้ข่าวสารของประชาชน ทั้งที่ตามพระราชบัญญัติองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย พุทธศักราช 2551 กำหนดให้มีช่วงเวลาในการเปลี่ยนผ่านไปสู่โทรทัศน์สาธารณะภายในเวลา 180 วัน รวมทั้งคำสั่งของกรมประชาสัมพันธ์ในวันนี้ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะดำเนินการอย่างไรกับพนักงานสถานีโทรทัศน์ TITV กว่า 850 คนค่ะ
พนักงาน TITV จึงเห็นว่าควรที่จะยื่นขอความเป็นธรรมจากศาลปกครองเพื่อดูแลให้การเปลี่ยนผ่านสู่โทรทัศน์สาธารณะเป็นไปอย่างโปร่งใสและรอบคอบ
นอกจากนี้นะคะพนักงาน TITV ขอยืนยันว่าเห็นด้วยกับโทรทัศน์สาธารณะและพร้อมปฏิบัติตามพระราชบัญญัติองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยส่วนการเคลื่อนไหวรวมทั้งการร้องขอความคุ้มครองจากศาลปกครองและยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมจากนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้เพื่อจะขอความมั่นใจค่ะว่าการเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นโทรทัศน์สาธารณะจะไม่มีผลประโยชน์ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นค่ะ
นับตั้งแต่สถานีโทรทัศน์ ITV ออกอากาศเป็นครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2539 สถานีโทรทัศน์แห่งนี้แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อเป็น TITV เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2550 แต่ว่าเจตนารมณ์ของเราก็คือการนำเสนอข่าวสารที่เป็นกลางรอบด้านยึดมั่นในความเป็นมืออาชีพในวิชาชีพมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่ TITV หรือ ITV เดิมได้เป็นสถานีโทรทัศน์ที่รับใช้ประชาชนและเป็นสถานีโทรทัศน์ที่ประชาชนจะนึกถึงเป็นลำดับแรกๆหากเกิดความเดือดร้อนนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเราภาคภูมิใจมากที่สุดในการดำเนินวิชาชีพสื่อมวลชนค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นบุคคลที่ สร้างสรรค์ประโยชน์กับสังคมมากที่สุดด้วยนะคะ
ครับและทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่พนักงาน TITV ทุกคนนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้การสนับสนุนให้การติดตามสถานีโทรทัศน์แห่งนี้มาโดยตลอดนะครับแม้ว่าหลังเที่ยงคืนไปแล้ว
ค่ะ
อาจจะไม่ได้เห็นหน้าพวกเราต่อไป ไม่เห็นการทำงานของพวกเราต่อไป แต่พวกเรายังสัญญาครับว่าเราจะพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะนำมาซึ่งข่าวสารที่เป็นกลางและยุติธรรมแก่ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ มีโอกาสได้พบกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ